เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับก่อนที่จะไปติดตามการเดินหน้าทำงานให้กับประเทศชาติของรัฐบาลเศรษฐานะครับเราไปตรวจสอบผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันก่อนนะครับคุณผู้ชมถูกหวยไหมครับถ้าถามกันแบบตรงไปตรงมาแบบนี้รางวัลที่หนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปด นะครับรางวัลเลขหน้าสามตัว ห้าสองหนึ่งห้าเก้าหกรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับหกเก้าสอง สองเก้าหนึ่งและรางวัลเลขท้ายสองตัว เก้าหนึ่งครับ
ค่ะแน่นอนนะคะว่าเลขของบรรดานักการเมืองป้ายทะเบียนรถของคนนั้นคนนี้อายุของคนนั้นวันนั้นเกิดวันนี้เนี่ยก็ต้องมีบรรดาพี่น้องประชาชนเนี่ยไปซื้อนะคะหนึ่งในนั้นมีเลขอายุของลุงป้อมคุณยุคนคุณผู้ชมอายุเจ็ดสิบแปดปีอะค่ะ แล้วถ้าดูจากรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งสองตัวออกเจ็ดแปดพอดีนะคะ ปรากฏว่ามีคนถูก แล้วก็คอการเมืองแฟนคลับของบิ๊กป้อมเนี่ยโอ้โหเฮกันลั่นเลยคุณผู้ชมเพราะว่าหลังจากที่เจ้าตัวจัดงานวันเกิดไปช่วงต้นเดือนสิงหาคมใช่ไหมคะเกิดสิบเอ็ดสิงหาคมอ่ะลุงป้อมอ่ะ บรรดาแฟนคลับแล้วก็คอการเมืองที่เป็นเซียนตัวเลขเขาก็ไปซื้อเลขนี้ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแต่คุณผู้ชมก็น่าจะเข้าใจนะว่าคนที่จะถูกเจ็ดแปดเนี่ยต้องซื้อจากไหน เพราะถ้าเป็นลอตเตอรี่สองตัวเนี่ยมันคือเก้าหนึ่งใช่ไหมคะ เออต้องไปซื้อที่ เอ็ม อาร์ ที นะ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับทีนี้ไปดูที่คุณเศรษฐากันบ้างนะครับโอ้โหดวงแกเฮงจริงๆนะคุณผู้ชมครับคือเป็นมหาเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จนะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วล่าสุดเนี่ยแกถูกหวย
เอ้าเหรอคะ
<laughs> ทำไมคนดวงมันจะขึ้นเนี่ยอะไรมันก็ฉุดไม่อยู่จริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับคุณเศรษฐาเนี่ยถูกรางวัลในงวดนี้ด้วยนะครับหลังจากเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวเนี่ยไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วหลังจากนั้นก็ไปเดินตลาดเพื่อพบปะพูดคุยกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าระหว่างนั้นไปซื้อลอตเตอรี่ครับจากแม่ค้าชุดละห้าใบรวมสิบสามชุดจำนวนหกสิบห้าใบนะครับโดยนายกรัฐมนตรีก็เป็นคนเลือกเองแต่ไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าเลือกเลขอะไรบ้างแต่เมื่อสอบถามทางแม่ค้าลอตเตอรี่พบนะครับว่าแม่ค้าได้ถ่ายภาพเอาไว้บางส่วนมีเลขเด็ดนั่นก็คือสามเก้าเจ็ดนี่ไงคุณผู้ชมครับสี่เก้าหนึ่ง ศูนย์แปดหก ศูนย์เจ็ดเจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ดสี่นะครับปรากฏว่าคุณเศรษฐาถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวนั่นก็คือเก้าหนึ่งจำนวนห้าใบนะครับรับเงินรางวัลไปทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทด้วยกันนะครับ
โอ้โหคนกำลังดวงขึ้นดวงเฮงอะนะคะซื้อรางวัลลอตเตอรี่ยังถูกเลยคุณผู้ชมพวกเราเนี่ยซื้อกันทุกงวดนะจะถูกแต่ละงวดนี่ก็ยากเย็นเหลือเกินนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะงวดหน้าเอาใหม่นะคะ